มัจจุราชสีน้ำผึ้ง บทที่ 37 เหตุที่ทำให้นางสาวประยงเกือบจะต้องร้องอุทานออกมาว่าเสียวไส้นั้นก็คือภาพที่อุรารัตน์ยื่นมือออกมาจับมือของคุณผู้ชายไว้แน่นแล้วรั้งไว้ด้านหลังของอุรารัตน์ที่ประยงเห็นนั้นเปลือยเปล่าลงมาถึงรูปสามเหลี่ยมปลายแหลมลดต่ำจดเอวเป็นการยืนยันอย่างแน่ชัดว่าภายในเสื้อชุดสีน้ำเงินสดของหล่อนนั้นไม่มีสิ่งใดอยู่อีกเลยนอกจากตัวหล่อนแท้ๆ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวคุณผู้ชายคงตาเหลือกหรอก ประยงคิดขณะถอนชามเปื้อนออกไปเป็นอันดับสุดท้ายยังไม่ทันที่ประยงจะรับตัวด้วยซ้ำอุรารัตน์ก็สามารถทำให้ปัดมองเห็นแบบเสื้ออันแสดงความใจกล้าของหล่อน โดยการทำให้หันกลับมามองโต๊ะอาหาร หันหลังให้ชายหนุ่มร้องอุทานอย่างมีจริตว่า นี่ทานของเช้าแล้วหรือคะแหมยังไงยังไงอุราก็ตามมาไม่ทันอยู่ดีแหละเสียแรงตั้งใจเป็นนักหนาจะเอาตัวปัดไปทานที่บ้านให้ได้ แต่ปัดไม่ทำตาเหลือกดังที่ประยงคาดคะเนเอาไว้เขามองดูแผ่นหลังของหญิงสาวผู้เป็นแขกและพูดทีเล่นทีจริงว่า ถึงจะยังไม่ได้ทานอะไรเลยก็เห็นจะไปด้วยไม่ไหวแล้วล่ะเพราะ อะไรคะอุรารัตน์ถามโดยยังไม่ยอมหันหน้าไปทางเขา เพราะเมา อะไรเมา หญิงสาวหัวเราะเสียงใสหันขวับมาทางเขาในตาเป็นประกายหล่อนแน่ใจว่าเขาเห็นแบบเสื้อของหล่อนจนอิ่มแล้ว ดื่มแต่เช้าเชียวหรือคะ ใครว่าผมเมาเหล้าล่ะผมเมาโดยไม่ต้องดื่มเลยสักแก้วเดียวถ้าเป็นกลางคืนคงจะเมากว่านี้อีกหลายสิบเท่านี่เป็นกลางวันนอกจากเมาแล้วยังอิ่มอีกด้วยถ้าคุณมาก่อนหน้านี้สัก10 นาทีผมคงไม่ต้องกินอะไรเลย ทำไมคะ ก็อาหารตาอาหารใจน่ะดีกว่าข้าวต้มหรือกาแฟเป็นไหนๆกินข้าวแล้วอิ่มประเดี๋ยวเดียวแต่อีก 2-3 ชั่วโมงก็หิวอีกแต่อาหารตาและอาหารใจน่ะ ติดความจำไปนานทีเดียว พูดอย่างกับว่าอุราเป็นคนพกอาหารตาอาหารใจมาป้อนอย่างนั้นแหละ หล่อนแซงบ่นเบาๆในขณะที่หน้าแดงซ่านด้วยความขวยเขินก็ใช่นะสิอุราคนเดียวที่จะกรุณาป้อนให้ถึงตาถึงใจ อุ๊ยไม่อยากฟังแล้วล่ะฟังตั้งนานไม่เห็นเข้าใจเลยว่าปัดเห็นอะไรถูกตาถูกใจ นายปัทมกุลจ้องหล่อนด้วยดวงตาซึ้งจัดซึ่งทำให้หล่อนสะเทินอาย ทำไมอุราจะไม่รู้อย่าถลายสิรับในสิ่งที่เรารู้ด้วยแล้วเถอะ เขาวางนิ้วเพียงปลายนิ้วเดียวลงบนแผ่นหลังของหล่อน อุ๊ยเจ้าชู้ หล่อนสะบัดสะบิ้งปากว่าตาค้อนแต่ก้าวเข้าไปใกล้เขาอีกก้าวหนึ่งจึงดูคล้ายจงใจจะให้เขาโอบรัดให้ถนัดมือยิ่งขึ้น อยากรู้เหลือเกินว่าใครหนอสอนให้ปัดริเจ้าชู้อย่างนี้ อุรานะสิจะมีใครซะอีก อย่าเย้าเลยค่ะเมื่อก่อนปัดไม่เป็นอย่างนี้หรอกอุราจำได้ตั้งแต่แต่งงานนี่แล้วแหละเปลี่ยนไปมาก เห็นอุราเป็นเครื่องลับฝีมือฝีปากหรือยังไงนะแต่กับอุรายังเพียงนี้กับเมียจะเพียงไหนนะอยากรู้จริง อะไรที่ว่าเป็นอย่างนี้เพียงนี้เพียงไหน ก็ปากหวานเจ้าชู้นะสิคะ อ๋อ ปัดหัวเราะเบาๆนึกขันที่ว่าถ้าเขาจะตอบตามความจริงอุรารัตน์คงจะประหลาดใจมากเขาไม่อยากให้หล่อนผู้นี้ฮึกเหิมขึ้นมาอีกเลยเพราะวันข้างหน้าเขาอาจจะสลัดหล่อนไม่หลุดง่ายๆแต่อารมณ์เครียดแค้นเหยียดหยามภรรยาก็ยังอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้สาแก่ใจ ไม่เคยปากหวานด้วยเลย ไม่เชื่อ อ้าวจริงๆนะเชื่อเถอะไม่เคยหวานด้วยเลยเพราะเห็นว่าไม่จำเป็นยังไงยังไงก็เมียเราอยู่ใกล้กันแต่มือเอื้อมเหมือนเสื้อเชิ้ตตัวเก่าไงล่ะสวมใส่อยู่กับตัวทุกวันก็ยังไม่อยากมองนั่นเองแหละไพร่ไปเห็นว่าเสื้อเชิ้ตใหม่ในตู้ในห้องสวยน่าใช้กว่าอยู่ร่ำไปและมันก็เป็นความจริงใช่ไหมล่ะใหม่สะอาดเนื้อยังไม่ช้ำก็ดูมีค่าราคากว่ากันมาก แทนที่อุรารัตน์จะแปลความหมายให้ถูกต้องหล่อนกลับหน้าแดงด้วยความปลาบปลื้มนึกทะนงในใจว่าการลงทุนโป๊ของหล่อนในวันนี้ได้ผลค่อนข้างจะแน่นอนรวดเร็วพอใช้ในที่สุดปัดก็ไม่ผิดอะไรกับผู้ชายอื่นๆทั่วไปนั่นเองคือสะดุดตาหวานใจต่อเนื้อหนังมังสาของผู้หญิงถ้าหล่อนพยายามรักษาระดับความเจ้าชู้ปากหวานของเขาไว้ได้ขนาดนี้สักวันหนึ่งเขาจะต้องติดแร้วของหล่อนยังไม่มีปัญหา แล้วนี่แม่เชิ้ตเนื้อช้ำของคุณไปไหนเสียละคะหล่อนเลี้ยวซ้ายแลขวาใคร อ้าวจะใครซะอีกละคะก็คุณรจนาไฉนภรรยาคุณปัดนะสิเข้าไปไหนเสียตั้งแต่เช้าอย่างนี้หล่อนขมวดคิ้วอย่างไม่พอใจ อุ๊ยจะตายพูดเปรียบเทียบเองอยู่หยกหยกยังไม่ทันจะสิ้นเสียงเลยลืมไปเสียแล้วดูมึนๆซึมๆจริงนะคะจะเป็นเพราะถูกทิ้งให้กินของเช้าคนเดียวหรือเปล่านี่มึนเพราะเมาไงล่ะปัดตอบเล่นลิ้นอีกอย่าถามถึงคนอื่นเลยจะได้ไหมทำไมล่ะคะก็อุรามาถึงบ้านแล้วถามถึงเจ้าของบ้านฝ่ายหญิงเท่านั้นแหละจะเป็นไรไปไอ้ไม่ถามหรือก็กลัวหาว่าจะไม่มีมารยาทของแขกที่ดี ถึงถามก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรนี่นาอุรามานี่เพราะอยากพบผมไม่ใช่อยากพบคนอื่นและถึงอยากพบรจนาไฉนขึ้นมาในเวลานี้ก็คงไม่ได้พบ ประกายตาของเขาแข็งกร้าวขึ้นมาทันทีเข้าไปเที่ยวเขื่อนภูมิพลกับพ่อเลี้ยงภูนทวี อ๋อมิน่าล่ะอุรารัตน์แหงนหน้าหัวเราะอย่างขบขัน นี่ถามจริงๆเถอะไม่หึงไม่หวงบ้างดอกหรือคะปล่อยให้เขาไปเที่ยวตามลำพังกับเพื่อนแล้วก็ไกลอย่างนั้นเวลาครึ่งวันนี่อาจเกิดเรื่องที่เราคาดไม่ถึงได้อย่างสบายทีเดียวนะคะทำไมต้องหึงต้องหวงเขาเต็มใจอย่างนั้นนี่คนเราโตๆด้วยกันแล้วไม่ต้องถึงครึ่งวันหรอกเพียงชั่วโมงสองชั่วโมงถ้ารักจะชั่วก็ชั่วได้เสมอแต่มันกระทบกระเทือนถึงคุณปัดน่าจะเตือนได้ถ้าเขากล้าทำก็แปลว่าเขาไม่กลัวกระทบกระเทือนแล้วผมจะต้องกลัวอะไรล่ะผมเป็นผู้ชายนี่นาอุรารัตน์ยิ้มด้วยเนตาอันหยาดเยิ้มหล่อนแปลถ้อยคำของเขาออกเป็นความหมายว่าปัดไม่รักใคร่ใยดีภรรยาของเขาเลยมิฉะนั้นแล้วเขาจะต้องหึงหวงบ้าง คุณปัดเป็นผู้ชายใจกว้างมากนี่คะกว้างถึงขนาดอาจจะให้เพื่อนยืมเสื้อเชิ้ตเก่าๆไปสวมใส่บ้างเพื่อเที่ยวพักผ่อนในวันอาทิตย์งั้นใช่ไหม ปัดหน้าเผือดลงเล็กน้อยเริ่มรู้สึกตัวว่าเขาออกจะเปิดช่องให้อุรารัตน์เหยียดหยามภรรยาของเขามากเกินไปเสียแล้วแม้เขาเองจะดูหมิ่นหล่อนรจนาไฉนคนนั้นก็ไม่เคยกระทำสิ่งใดที่แสดงให้เห็นว่าหล่อนกระด้างกระเดื่องต่อเขาผู้เป็นสามีหรือแม้แต่อุรารัตน์เองรจนาไฉนเพียงแต่สงบเงียบเงียบอย่างเดียวเท่านั้นเองมันเป็นการยุติธรรมดีแล้วหรือที่เขาจะปล่อยให้อุรารัตน์เยาะเย้ยเล่นเป็นการสนุก อุรารัตน์เป็นคนอื่นและไม่ได้มีค่าแก่จิตใจของเขายิ่งไปกว่ารจนาไฉนคนนั้นเลยช่างเถอะเราเลิกพูดถึงเขาดีกว่าอุรารัตน์ ที่บอกให้เลิกพูดน่ะรำคาญหูหรือพูดแล้วชักเป็นห่วงขึ้นมาคะหล่อนยั่วรำคาญหูปัดตอบสั้นๆโดยไม่ต่อความออกไปว่ารำคาญเสียงของเธอไม่เชื่อปัดขา หล่อนทำเสียงอ่อนหวานคล้ายจะเห็นใจเราก็คบกันมานานนักหนาแล้วเชื่อหรือเปล่าว่าอุรารัตน์เป็นเพื่อนที่หวังดีต่อปัดที่สุด ทำไมจะไม่เชื่อ ถ้าเคยเชื่อมาแล้วจะเชื่อต่อไปอีกสักนิดจะได้ไหมคะคุณน่ะกำลังห่วงคุณรจนาไฉนอยู่เต็มหัวใจทีเดียวแต่คุณไม่ยอมรับกับอุรารัตน์อุราไม่อยากให้คุณแตกร้าวกันด้วยเรื่องที่มีผู้ชายอื่นเข้ามาแทรกและการไปเที่ยวของเขาวันนี้ก็เป็นการเริ่มต้นมิตรภาพลับเฉพาะระหว่างเขากับพ่อเลี้ยงพูนทวีปัดควรจะไปตามเขานะคะไปไหมล่ะอุราจะไปเป็นเพื่อนหล่อนเจรจาหวานล้อมอย่างอ่อนหวานซ่อนความลิงโลดไว้ในใจไม่ว่าจะได้รับคำตอบหรือปฏิเสธหล่อนก็ลิงโลดทั้งนั้นถ้าปัดตอบรับคำจะไปตามรจนาไฉนหมายความว่าอุรารัตน์มีโอกาสฉีกหัวใจรจนาไฉนเล่นอย่างน่าดูหล่อนคนนั้นจะแสบร้อนแค่ไหนถ้าพบอุรารัตน์ควงสามีไปให้เห็นเขาสมัครใจไปกับอุรารัตน์แต่ไม่ใยดีกับรจนาไฉนเลยแม้ว่าจะเป็นการพาไปเที่ยวณที่แห่งเดียวกันถ้าเป็นการไปเพื่อติดตามคู่นั้นล่ะก็ผมไม่ไปดีกว่า อุรารัตน์ยิ้มปัดปฏิเสธแสดงว่าเขาไม่แยแสกับภรรยาจริงๆทำไมล่ะคะ ไม่จำเป็นนี่ครับ ถ้าเผื่ออุรารัตน์อยากไปเที่ยวบ้างล่ะคะปัดจะกรุณาพาไปไหมอุรารัตน์ถามเสียงหวานไพเราะก่อนที่ปัดจะตอบนางสาวประยงก้าวเข้ามาอย่างขลาดขลาดในมือของหล่อนถือซองจดหมายสีขาวมาด้วยซองหนึ่งพลางคุกเข่าลงส่งให้คุณผู้ชายจดหมายลงทะเบียนจากกรุงเทพค่ะ ถึงใครถึงคุณผู้หญิงค่ะ ขอบใจไปได้ ปัดพลิกดูหลังซองจดหมายฉบับนั้นลงทะเบียนจ่าหน้าถึงคุณรจนาไฉนปัทมกุล และที่มุมซองด้านซ้ายอันเป็นที่บอกที่มาของจดหมายมีเส้นหมึกสีน้ำเงินจารึกไว้ว่าจากประวุฒิวุฒิศักดิ์ไม่ต้องดูตำบลบ้านของผู้เขียนปัดก็หูอื้อเสียแล้วเขาตัดสินใจฉีกริมซองออกในพริบตาดึงกระดาษสีฟ้าออกมาคลี่อ่านอย่างรวดเร็ว คุณเพื่อนยอดรักคุณคงมาอยู่สุโขทัยอย่างเพียบพร้อมไปด้วยความสุขอย่างสูงสุดจึงลืมชีวิตเก่าๆในกรุงเทพได้อย่างสนิทใจผมรอฟังข่าวจากคุณแทบทุกนาที ได้แต่สร้างความหวังหลอกลวงตัวเองไปร้อยอย่างพันอย่างแต่ข่าวของคุณก็คงเงียบหายราวกับคุณได้ลืมไปเสียสนิทแล้วว่าในโลกนี้ไม่มีคนชื่อประวุฒิอยู่เลยคุณลืมไปแล้วกระมังว่าเราได้พูดกันไว้อย่างไรก่อนคุณจะแต่งงานก่อนคุณจะจากกรุงเทพมาขอวิงวอนให้คุณเขียนถึงผมบ้างแม้คุณจะไม่มีข่าวอะไรเลยนอกจากเรื่องราวแห่งความสุขของคุณผมก็ยังรอฟังผมเสี่ยงเขียนจดหมายฉบับนี้มาทั้งๆที่ไม่แน่ใจว่าจะถึงมือคุณหรือไม่แต่ก็หวังว่าหากเป็นวาสนาของผมคุณก็คงจะได้อ่านจดหมายฉบับนี้และกรุณาตอบให้ผมทราบผมยังไม่สามารถจะลืมคุณเพื่อนได้แม้จะรู้ตัวดีว่าได้สูญเสียคุณไปแล้วจึงต้องเขียนมาเพื่อดับความกระวนกระวายของตัวเองผมเขียนด้วยหัวใจที่เจ็บปวดรวดร้าวเต็มที่แต่ก็คงจะน้อยกว่าเมื่อถึงเวลาจะจ่าหน้าซองถึงชื่อคุณรจนาไฉนในยามใช้นามสกุลของผู้อื่นผมจะคอยจดหมายตอบจากคุณทุกลมหายใจรักคุณไม่เสื่อมคลายประวุฒิ วุฒิศักดิ์ปัดเม้มริมฝีปากแน่นพับจดหมายเข้าซองแล้วใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อในอาการกระแทกกระทันเล็กน้อย จดหมายใครคะอุรารัตน์เอื้อมมือมาจะดึงซองจดหมายออกจากกระเป๋าอย่างถือวิสาสะ น้องสาวของเขาเขียนมาจากกรุงเทพปัดรวบมือยุ่มย่ามของหล่อนมากำไว้ทันทีนี่แน่เมื่อกี้คุณว่าคุณอยากไปเที่ยวเขื่อนใช่ไหมอุรารัตน์ว่าถ้าอุรารัตน์จะไปเที่ยวบ้างแล้วก็คุณปัดจะยินดีพาไปเที่ยวบ้างไหม ด้วยความเต็มใจอย่างยิ่งทีเดียวครับ พูดตอนนี้ยังเชื่อไม่ได้ค่ะเพราะจดหมายกระมังน่ะจดหมายส่งข่าวด่วนที่คุณปัดจะต้องไปบอกภรรยาใช่ไหมคะ ปัดถอนใจเฮือกเขาทิ้งตัวนั่งเหยียดขาบนเก้าอี้ทันทีถ้าไม่ไปก็ตามใจผมจะได้นอนให้สบาย อุรารัตน์เอียงคอมองอย่างคลางแคลงถามจริงๆเถอะค่ะคุณปัดจะรีบไปส่งข่าวถึงคุณเพื่อนหรือเจตนาจะพาอุราไปเที่ยวแน่คะ ถ้าอุรารัตน์อยากไปเที่ยวเขื่อนเราก็ไปด้วยกันเดี๋ยวนี้แต่ถ้าคุณไม่อยากไปผมก็จะไปนอนเดี๋ยวนี้เหมือนกันอุรารัตน์ยิ้มออกแต่ยังไม่วายไล่เลียงว่าหมายความว่าคนอื่นไม่มีความสำคัญสำหรับปัดใช่ไหมคะ นอกจากอุรารัตน์ งั้นก็ตกลงค่ะอุรารัตน์ยิ้มอย่างหวานเราจะไปด้วยกันเดี๋ยวนี้แต่ปัดจะต้องขับรถย้อนเข้าไปในเมืองก่อนนะคะให้อุราไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเสียก่อนชุดนี้ก็ได้นี่นา รอยยิ้มเยาะๆปรากฏขึ้นที่ริมฝีปากของชายหนุ่มอุ๊ยไม่ไหวหรอกค่ะแดดร้อนผิวอุราเสียหมดไปเที่ยวไกลอย่างนี้ต้องใช้กางเกงกับเสื้อแขนยาวค่ะไม่ไหวหรอกอุราไม่สู้แดดแน่ๆผู้หญิงผู้ชายค่อนผู้หญิงแต่ก็อยากให้ผู้หญิงสวยอุรารัตน์ค้อนให้แล้วดึงแขนชายหนุ่มลุกจากเก้าอี้พลางจับมือเขาให้มาโอบรอบเอวอย่างปราศจากความกระดากอายไปกันเถอะค่ะ ความหมั่นไส้ระคนกับความไม่ถือตัวของฝ่ายหญิงทำให้ปัดเกิดความใคร่ที่จะสนองความต้องการของหล่อนขึ้นมาทันทีเขารัดร่างของหล่อนแนบเข้าและรวดเร็วรู้ใจอุรารัตน์หมุนตัวกลับพลิกหน้าเข้าหาเขาแนบร่างของหล่อนเข้าแนบสนิทแงนหน้าเผยอริมฝีปากอันยาวยวนขึ้นรอรับการสัมผัสดวงตาของหล่อนรีเยิ้มด้วยแววพิศวาสปัดจูบหล่อนราวกับคนบ้า ฉันอยากดูหน้าเธอเวลาอ่านจดหมายคู่รักเก่านัก ปัดนึกในใจ